สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พระธรรมอิสยาห์บทที่ หกสิบห้า หกสิบหก จบพระธรรมอิสยาห์แล้ว เราจะพบว่าพระธรรมอิสยาห์เป็นพระธรรมที่หนุนใจและบอกเราถึงความรอดถึงความรักและอาณาจักรของพระเจ้าที่จะมาในตอนสุดท้าย มีพระคำบางข้อที่ผมอยากจะอ่านจาก หกสิบห้า บทที่ เจ็ด สิบแปด เพราะดูสิเราสร้างฟ้าสวรรค์ใหม่และสร้างแผ่นดินโลกใหม่เพราะสิ่งเก่าก่อนนั้นจะไม่ถูกจดจำและจะไม่นึกในใจอีกแต่จงชื่นบานและเปรมปรีในสิ่งที่เราสร้างขึ้นเพราะดูสิเราจะสร้างเยรูซาเล็มให้เป็นที่เปรมปรีและประชากรของเมืองนั้นจะเป็นความเบิกบานและในบทที่หกสิบหกข้อที่หนึ่งพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าสวรรค์เป็นที่นั่งของเราและแผ่นดินโลกเป็นแท่นวางเท้าของเราพวกเจ้าสามารถสร้างนิเวศให้แก่เราณสถานที่ใดหรือและที่พำนักของเราจะอยู่ที่ไหนและในตอนสุดท้ายตอนจบของบทที่หกสิบหกเพราะว่าฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ซึ่งเราจะสร้างขึ้นนั้นจะดำรงอยู่ต่อหน้าเราอย่างไรเชื้อสายของพวกเจ้าและชื่อของพวกเจ้าจะดำรงอยู่อย่างนั้นพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละจากวันขึ้นค่ำถึงอีกวันขึ้นค่ำและจากวันสปาโตถึงอีกวันสปาโตมนุษย์ทั้งหมดจะมานมัสการต่อหน้าเราพระยาเวห์ตรัสดังนี้นั่นคือหนึ่งนาทีสวัสดีครับ